สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้นัดลงมติถอดถอนนายบุญทรงเตริยาภิรมย์พร้อมพวกกรณีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี ในโครงการรับจำนำข้าวในวันพรุ่งนี้ ติดตามพร้อมกับข่าวอื่นได้ในชีพจรข่าวค่ะ
พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายฟาร์มวูลุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและฝึกอบรมของประเทศเวียดนามและผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการ ซี เอ็ม โอ ร่วมแถลงข่าวจากประชุมสภารัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สี่สิบแปด โดยพลเรือเอกณรงค์ได้รับเลือกเป็นประธานสภารัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนใหม่มีวาระดำรงตำแหน่งสองปี องค์กรด้านจิตอาสากว่า ยี่สิบ องค์กร เช่นมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม มูลนิธิกระจกเงา ร่วมกันจัดการประชุมระดับชาติด้านการอาสาสมัครครั้งที่หนึ่ง ภายใต้แนวคิดเรื่องงานอาสาสมัครเพื่อการพัฒนาประเทศไทย โดยนำเสนอกรณีศึกษา นำเสนอผลงานทางวิชาการ การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านงานอาสาสมัคร กรุงเทพมหานครสัมมนาแม่น้ำเจ้าพระยาคุณค่าสู่การส่งเสริมให้เป็นมรดกชาติ เสนอแนวทางปรับปรุงพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะจากสะพานพุทธถึงท่าวาสุกรี เพราะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีผู้แทนจากภาครัฐ เอกชน นักวิชาการผังเมือง นักโบราณคดี และประชาชน ร่วมเสนอแนวทางปรับปรุงภูมิทัศน์ และจัดทำบัญชีรายชื่อ แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ละประเภทอย่างชัดเจน นายแพทย์บัญชาสุภาจตุรัส กรรมการสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ ในนามตัวแทนสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ และองค์กรภาคีเครือข่ายกว่า เจ็ดร้อย องค์กร ประกาศเจตนารมณ์ล่ารายชื่อประชาชน สิบ ล้านรายชื่อ สนับสนุนร่างพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบฉบับใหม่ มอบให้กับรัฐบาลในวันงดสูบบุหรี่โลกปลายเดือนนี้ กระทรวงยุติธรรมจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการร้อยปีราชทัณฑ์ทางออกแห่งความมุ่งมั่นป้องกันสังคม พร้อมบรรยายทิศทางและนโยบายของกรมราชทัณฑ์ด้านพัฒนาพฤตินิสัยแก่เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ให้ช่วยขับเคลื่อนนโยบายสามด้านคือความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังปัญหายาเสพติดและความซื่อตรงของเจ้าหน้าที่และให้กำจัดการลักลอบนำยาเสพติดและโทรศัพท์เข้าเรือนจำให้หมดสิ้น พลตำรวจตรีบุญจันทร์นวลสาย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเยี่ยมพร้อมมอบเงินช่วยเหลือให้กับตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนสี่นายที่ประสบอุบัติเหตุพุ่งชนต้นไม้ขณะไล่ล่าแก๊งค้ายาบ้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเตรียมเสนอปูนบำเหน็จพร้อมกำชับทุกพื้นที่เพิ่มความระวังในการปฏิบัติหน้าที่ สำนักงานคปภ.จังหวัดเชียงใหม่และบริษัทประกันภัยมอบสินไหมทดแทนแก่ทายาทนักปั่นจักรยานสามคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมาแล้วขับเป็นเงิน สองแสน บาทและอีก ห้าแสน บาทเป็นค่าสินไหมทดแทนสำหรับประกันภัยภาคสมัครใจโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นสักขีพยาน สภานิติบัญญัติแห่งชาตินัดลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนายบุญทรงเตริยาภิรมย์และพวกกรณีที่ปปช.กล่าวหาทุจริตในการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาโดยเป็นการลงมติลับซึ่งหากสนช.จะมีมติถอดถอนจะต้องใช้เสียง สามในห้า หรือไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง เสียง